ไปเรียนสนุกไหมวันเนี้ย
สนุกอ่ะ
หืม อ๋อ เขาทำอย่างนั้นเหรอ โอ้ ทำไมเขาไม่เอาอันอันไปทำอย่างนั้นบ้างนะ นะ
พ่อ อันคิดถึงพ่อเหรอ
อันคิดถึงพ่อเหรอ ว้าว พ่อก็คิดถึงอันอัน แต่ว่าอันอันต้องมาเรียนนะ แล้วตอนเย็นอย่างนี้พ่อก็มารับ แต่ถ้าวันไหนพ่อไม่ได้มารับ อันอันก็ต้องขี่รถรับส่งนะ
ค่ะ
ขี่รถตู้นะ
ขี่รถตู้อะไร
ขี่รถตู้เหมือนของพ่อไง เขาก็จะไปส่งที่บ้าน อันอันก็ห้ามดื่มนมนะ ก่อนขึ้นรถ
ถึงอะไร
ห้ามดื่มนม
ฮะ
ห้ามตื่นนอนมาห้ามดื่มนม เพราะว่าจะได้ขึ้นรถรับส่งแล้วมันจะอ้วก แล้วพ่อจะบอกครูไว้ว่าไม่ให้อันอันดื่มนมนะ มาตื่นขึ้นมา
พ่อ นี้รถอะไรอ่ะ พ่อ นี้รถอะไรรู้ไหม
ไหน รถกระบะไง
พ่อถือรถกระบะมาให้อันด้วยอ่ะ
เออ
อันชอบรถกระบะ อันไม่ชอบรถตู้อ่ะ
นี่ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเมา
รถกระบะมันไม่เมาเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ มันไม่เกี่ยวหรอก มันเกี่ยวกับอันอันนั่นแหละ กินนมอะ
เฮ้ย